เริ่มค่ะ
อยู่กับเสือแบล็ค
สวัสดีครับ
ทอพานสี่สิบเก้า
เย
พี่ว่าตั้งแต่ต่อยมวยมาวัน
้
ครับ
เนี้ยโล่งที่สุดในชีวิตหนึ่งวัน
โล่งเลยครับ แล้วก็ดีใจแล้วก็ปลดปล่อยอะไรหลายๆอย่างเลยครับ ดีใจมากๆครับ
อืม
แล้วก็วันนี้สู้เพื่อแฟนเป็นพิเศษ
อื
อ้าวทำไมล่ะทำไมล่ะ
ม
เพราะว่าแฟนให้กำลังใจตลอดดูแลผมมาตลอด
ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้กองเชียร์มาเยอะมาก
อ่า
เยอะครับ
เยอะมาก
ก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนที่ยังเชื่อมั่นและก็เชื่อใจในตัวเสือแบล็คอยู่ครับจนเสือแบล็คอ่ามีกำลังใจ
อืม
ที่อยากเอาชนะกลับมาฝากแฟนๆมวยของเสือแบล็คอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
การแพ้ถึงสามครั้งต่อๆกันเนี่ยสภาพจิตใจมันเพราะเรื่องอารมณ์กับนักมวยเนี่ยมันเป็นเรื่องคู่กันอยู่แล้ว
ครับ
เราเราเราเตรียมตัวการกลับมายังไงบ้าง
ก็สภาพจิตใจหลังซ้อมเสร็จก็ผมก็ อ่าโดนตอนเราแพ้เราไม่เสียใจหรอกเรามาเสียใจตอนคนคนด่าคนพูดมากกว่า แต่ก็
อืม
มีผู้หลักผู้ใหญ่มีนักจิตวิทยาเข้ามาช่วย แล้วก็ผ่านจุดนั้นมาได้ เพราะว่าเราต้องคิดเสมอว่าเป้าหมายเราใหญ่
อืม เพราะว่าเสือแบล็คนี่ก็เหมือนเราเป็นอาจารย์ เป็นครูมวยด้วย ใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นต้นแบบ
ลูก ๆหลาน ๆ เต็มไปหมดเลยที่มาดูมาเชียร์
เป็นเป็นต้นแบบให้เด็ก
เออ อืม
รุ่นใหม่หลาย ๆ คนด้วยครับ
ค่ะ เหมือนที่เราเคยคุยกันเนาะ อืม
ความโล่งนี่โล่งระดับไหนบรรยายเป็นคำพูดได้ไหม
<chuckles>
<laughs>
อย่างนี้เลยครับ
รู้เรื่อง
<chuckles>
รู้เรื่อง แล้วท่าวิ่งวันเนี้ยที่รู้ว่าชนะอะ ท่าวิ่งเดียวกันกับแบบก่อนหน้านี้ที่เคยวิ่งอย่างเงี้ย เย้ วิ่งรอบเวทีอะ
ก็มันโล่งอกโล่งใจตอนนั้นผมก็ได้สัญญาวัน
ค่ะ
มันใหญ่แล้วก็ผมก็แล้วก็คู่ชกเก่งผมไม่คิดว่าผมจะอ่าชนะน็อกเขาได้ในยกแรกซึ่งมันมันมันไวเกินคาดครับ แล้วก็มาไฟต์นี้ก็เราไม่คิดว่าเราจะโชว์ผลงานแล้วก็ได้นับถึงสองนับครับ
อืม ๆ พูดถึงการชกไฟต์นี้หน่อย ไฟต์นี้เสือแบล็คมาชกคิกบ็อกซิ่ง
ครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกของในรายการวันครับจริงๆผมเคยชกคิกบ็อกซิ่งมาครั้งหนึ่งแล้วที่จีน
ค่ะ
ครับแต่ว่ากติกามันไม่เหมือนกันครับอันนู้นมันมันจับคอแทงเข่าได้
อืม อืม
แต่อันนี้มันจับคอไม่ได้เลย
แล้วเป็นยังไงหนักใจกังวลไหม เฮ้ย คิกบ็อกซิ่งแล้วต้องมาเจอกับทางแสงอาทิตย์อะค่ะ
ก็ถามว่าหนักใจไหมไม่หนักใจครับเพราะผมมีอาจารย์ เอ็ม สิบหก สคสมาติวสเต็ปแล้วก็ติวหมัดให้อย่าง
อืม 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 ๆ ฟิตซ้อมร่างกาย พี่ปุ้มดูรู้สึกว่าแข็งแรงมากร่างกาย
ครับ
นะ
แข็งแรงครับก็ทำการบ้านมาดีครับแล้วก็มีอ่าวินัยในตัวเองด้วยสำหรับไฟต์นี้เพราะว่ารีดน้ำหนักลงมาชกร้อยสี่สิบปกติผมชกร้อยสี่สิบห้า
อื
อืม
ม ๆ ๆ ๆ
ก็ชัยชนะครั้งนี้ก็จะเป็นกำลังใจชั้นดีใน
ครับ
ไฟต์ต่อไป
ครับ
ก็ขอให้สู้ๆต่อนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ